น่ะไงน่ะไงดอกผู้ดอกเวทหมุนกบแล้ว quay ทางซอติดผ้าตํารงดอกเนาะดอกผู้ดอกเวทนี่เนี่ยผู้คุยน่ะอีเตวผู้ตักซอเพ็ดตํารงเนี่ยลีน่ะกับบาโฟลาชิลิเนาะบาขาดอกตักซอตะคาเลอเวดาไปหยอตักซอนี่ปะปราทออกไว้ได้เนาะตักซอโกลบอลนิวไลฟ์ออฟเมียนมาปะปราทออกไว้ได้เลยประโยชน์สูงนี่อาสุเวทผ้ามานี่คุยไว้ได้รวยก่อนอีเนาะ ดอเพนี่ฮาดิเดติบาลิติโกตโนโนอาเวเฮคอมมีเวเตวดาเลเตนี่มาเตวดาเจจานิโดเพนี่นิดาตังซอนิลอมะบุโลนอมเนยเมตเนมาเลกะรีนี่พูดนาตากภาตนากีดอปนทีลาสุเวสิธาเทโทปาปปราโทษตานโนโตมีมาบาซาตนากีดอปโดเวกิตนิใหญ่เนไทพีบีเอสลอทอาเวคเวโลเวดาตากีตากลบวัทควยโลดาตากีตคายจินออโคดตาดอนิดยชงมซันเล นอกวยตากะซอนิอะเวกวยเวดาดิอีนอตากะซอกฮุโตะดิดปาบานา เอคิี่ตัแนวเว็ปที่เวดาจะอกเลรตั้งสอเอาเวอาพีเนี่ย่กอลเอาเวเวด้าดีเทเวด้าเลืตนี้อีกกรีนีอาโคอันนะตุทอที่ิ้าประกอบได้เลืออเนาะกรีนีอาร์บ ane, ellt, ินีเอาเวป่าพลาท้ว้ได้ตั้ต่ต่ายตอุตส่าเลกกรีนีก่อนที่จะผาเไว้สิเวด้ดีอีกเนาะเอาไว้ในกรีนีคุณนัาป่าพลาเวได้เหรอเทเวด้าเลืยกยากพาชุป่าเจริญอยู่หลเจพเทเวดา ทาหารเมียนมาได้มีการทุ่มกำลังพลเข้ามาเพื่อยึดเมืองลอยก่อจากกองทัพ k e และกองทัพป้องกันชาติกรเรียงคารีนี KNDF ไปได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเอาไว้นี้เดวิดาเลอระปยอดสื่อที่ผาลุเวดาตาซึกเวอสุบูซิโบตาสเตตาปาโกมิโกจิเดดเดวิดดันดต่อเกใหมาี่กุยเวลวยโกเอาเว ซูเคเอดอกเคเอ็นดีเอฟอาจจะูเทมหานุยเนาะเทเวด้ามากุยเวด้านี่นะเออไปได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามานเนี่ยคุยเวด้าเทนุยเพอปูกุยนี้เนาะกรณีคุณนาซิคโดเวด้าดีอีเตเวด้าระโยน์สึเลบตาเชื่อข้ออสุเวติตภาพนี้เนาะมีเวด้าสึเลอะเทเวด้าสิริตาบลูตัวเนี่ย นอสือเรส่ดิาเมมดันเลสเนีบาเลตาลตตบหรือตโดเตมินาจนนอนนอนในดูอักเิเส้าเนยโตผ่าซาโดสกุเวด้าตาดูก่จีป่าผู้ก่เวดาสะจนนอนนอในเฮเลตาลออากวอากาตเส้ผ่าป่าผู้เวด้าซาโดคุลูกหลาน่นอเชื่อหัวเวด้าสูกรีนีสึกอิส้ผาอัตาลกดโดมาน e. ีกุยเวด้าเลโกอาวิ ด ų, rumor, og. ตามมานนเวลรวยกตบลอยใหญ่นี้ตาก็สรูเกวิปลาเวดานอกรีนีคู่น้าที่บ้านเนี่ยปราลาเวดเววดาไปยอตัที่ิพยเนี ah ่เวดาโดรงและอัศวนอตะกะลเมนโดงที่ทิพเลยปาตาตีเวดาเลยตะกโกโดเลยรัชโกเฮตูเวด้าเลยตาติตายาเพอตุเวดทิพามานนเวด้ารวยโกอาเซโตขานี อาคมยานเก็สู้ได้ดรานโละปตทอระที่้าเมงเลกรีนีสึ่ปาพู่ที่ผ้านี้แต่ที่บาวด้านโดโคบาเตเวด้าทิจานิเนาะเมโดงหรือบาตาตีเทวด้าเลยตรุดและรัสเซยอากอนี่รนาะดอลอที่นาเนาะก็คิดว่านีดูตามว่มเตโลโลอชอรตาตรูไม่เกรัสเซียไม่เกเมกอเลอตีท้อตาซูกเวตที่นภานี้ชุ่มากเนาะตรูอัดรงไม่เกรัสซียอดรงไม่เกนี่ นาอปตทอด้หมนี่หรออากูตตดอนิและสุเวติตาอุดอตามมาเนื้อจใหญ่ชุวงนี้ล้วก็คูเวดานาะตอ่าซึกเวลามตทอีตาดีไม่เวด้ารงตผาสีก็นี่หรอต่ก็ซอกเวด้าดีอีกเนาะเจวดาไม่มล้วใครเนี่ดูก็ณีิสุทิตาผนี่อสุเวติตมาเกีเวดาสีนาตาเทลเนาะอสุเวบ้าเวย้าคุยเวด้าสักโยเจวด้าได้มีการใช้ยุทธวิธีกระจายกำลังออกไปเป็นกลุ่มเล็ก นอควยผ่าไปดาฝ่าพื้นเอ่อลอฉิลอฉิที่เผ่นี้นี้ต่อเดกกโกเวดาลัพพโยเอาอะลัพพโยก็ซูไว้ดาตรงนอเอาไว้ที่เผ่ผ่าเอาไว้นี่หรอเออเอาไว้นี่ควยไว้ดาดีนี่จะมีรีตะละรีเตเวดาเลื้อล่วยกอเอาเวเนาะอะทาเพาะโหกวัวผู้นี้นอเลยก็เอาไว้ผู้นี้ปยอตุลอุติเวดาลุยต่อเยต่อดีเมเมละเอาไว้วาวาเลกอนอคอมยอจอจิลอดอวี แค่เลอปยชอ์ตัวกัเลยจะชีคือเพื่อนี้กรณีสื่อป่าพูดที่ผ้านนี้าโปรกุยเวดาก็อุเวด้ามลากยานนุยชิลีเตเวดาีนี่จะชีคือเพื่อนในดมลากยรนุยชิในช่วดาบุกเตอ๋เพื่อชิลีอ่ะตอนี่เนาะเออขาโปรกุยเวด้าเลือดีโดเตเวด้าเขใครนี้ถาดึงเนี้ยดูดูหลอสาีได้ตาจะปอยู่คัร์ลเขาใคในกรณีสื่อที่ผัาเห็นว่าตูเกตเวดาเออเกลเจ้าถ้าดึงเนาะถาดึงเสเปร သီတ္ထဖာဒီတော့တော့ကပ္ျာတေကုဝေဒါပယောအာစံသီတ္ထဖာအရိယဘာသုတေဟအာသောနောစုလွေကိုအဝိလတ္တိအာဂောနိဟောအခေါမြောနေဒီလယ်နှုလောဥတေသီတ္ထဖာနေတော့မဥပ္ပဇ္ဈိပြည်နိလောဒီတော့တော့သူအာထောကသညာလယ်တည်းဟောနိအစုဝေစုဝေဒတ်တတ်တိပြေနောလယ်အိုခေါ်တော်လေဝကမ္မတိတာကွေးဒါပယောသုလေခေမာအာထောဝေဒါအပွားသီတ္ထဖာအဂောနိဟော ตั้งซอวนี้กวยกมโดเวดาสู้มยดีอีนเนาะเตเวดาเลาอากรีนีอ่ะต่งทต้ผ่าที่เดอปาพลาทอกอโดเวด้าดีอีกตเวด้าใครนี่อ่ะืเตเนาะบาถูกกลุ่เวด้าไปยอมไม่ปูเลอไปยอมลเลปาโลค่เวด้าเลาตาลจะโตบ้าจะโตเนาะไปยอมปาโลค่าไม่ปูที่ผานนีว,มว,มวม่ามอปาโเดวดา อโคตะตานี ah. no. yet, so ่เด้อครบฤลบิยอคือปาลอมิโพอาอากวะนี่พวกกรินีโพติตะภะนี่เลโยว่าเวดาบิโพติตะภะนี่ป่านดูโนวิอามาเนาะเอาเวเนตากะซ้อเลกรินีจะกะบ่าปะพลาโทเวดาที่นี่อโคตะตะดอเทเวดาตุลเสกตอนารีคคะไคนี่กรินีอัสสึงติตะภะนี่อัสสึเวฮับฮึกเวดาพยอมมีปูหรือหับเลลอฝาเวดาเลข้อคู่พาละ ทีละปันนี่ตัจฉานิที่อพล่แยกยานนี่บะแลถุงท่อคุยไว้ด่านี่อพล่ตัจฉานิที่แยกยานนี่บะปวรกอโอ้ตาปตแยกยานตาตฉะบะหนอมีอุบภุโลห่อลาอพล่แยกยานเนกมมาตุติปะข่อเปบาลเนปะโชโมกิลาวิกโลตปุโลบะอะโขสะตานินะเปหิรีหิบะกะเรณีสุติธะลอหนอติสะเด้อกมมาเชมมาเลมมาปลอกวีเวหนอกันนี่คุยตาวะเคลคลิตเก ตากสอนนี้กวือกดเวดาสู้ม่ยาดีนาะไม่ไม่เลยอยู่อาเวด้าอ่าตากส้อนตากป่าคนนี้นาะเลยอยู่บีบเอร์ตะกปาคนนี้มุกคนนี้รนนี้ตะกป่าตาปาาวิลีนาะเลยอยู่บีบเอ็มตาปากพลาตะกปาเอาเวปาพลาทเวดาดีอเจเวด้าเลยปที่บ้าเลยอ่ากอมือหนึ่งเสา้อผาอักษนเน่เฮฮูเเวด้า เนอเลกริน no, ีอาตาโลตาเคลเน่โคตบลูบิ้น่ยเนอโคตบลูบิ้เนี่อากูตัดดรอตโนนนี้เนอะดว่าเวด้าเลอเอาไว้อีบัตตบ้าก็มีเวด้าอเมริกาอาตาชด t h u อาซเวติเดพาชด t h u เวด้าคอฟโลซีไอเอนอะตากระรวกระรูตะคานี่หรอะอากูจะตัดดอนนี้เดวด้าเนอะตาดูตาอยาเลกรินีอากูบุนี ตาอยู่เจอได้ความซับซ้อนกว่าเนาะอักโกอักเคอดออยู่ที่ที่พระนี่เกเฮอุอาโทเวดานี่เนาะตะคันนี่ดูเลกริณีกับพระก็นี่ปรณหูอติเวทิภาให้ทอดเทวดาบัเนาะอุดาเลยอยู่กับปลาหรออยู่อาตมิตําโดยกับปลานี่เถอะสีเวดานี้ปราบพราทเวดานี้เทวดาเหลือกว่ามือหนึ่งอติที่พระเฮฮูเก เทดูเจวดากรีนีที่ดิพาสเวดานี่หรอตั้งไทยนี่เนอที่จะยึดเตยพเมื่อก่อนเนี่หรอเลิกกรีนีค่นนที่ดิพาปัจนาหัวฟูเวดีดพาปากพระตน์นาะมีบางเมียตเมียประเทจัดสีป้านี่ยโอวิบล้อนี้ประเทบ้ากระโดดเลือกประโยชน์สื่อดิดิพาเนี่ยเวดาสุเวดาตาสุเวล่าเฮวดาและรัสช่าเลือกจะรูดิดิพาเนอะสุเวดาดอกกรีนีอัดซือเอาคนติดตาตอนนี้เตเวดา นอป้าจะบอเวเลลรกอาป้ากูะได้ล็อกชีตบอลให่นี้กเฮต้าคอมขบลเลอต่สิเวดอุอัเลตรูดอลรัสเซียติดผ้าอีป้ากูเวดเซซีก่อนเนาะอคอมเบนี่ยดูมนตูด้ต่สิเวดอีมิชิมัวลาูกุนเนี่ยดูแต่เมลเนาอาสเวทติดผ้าเฮโตกรีนีกับโลบาเนาะปาชนกับอเบลเอเวดโดงแล้วอาเรียกว่าสิ่งพ่าในเด้อ อนาตาเกทอบปาทอนี่อนนี่หรอวิ่วันนลากเตอร์นี่ตากระซออกีวิวได้ดีบ้าตาแต่อยากกันโดดเวด้นอมูคจูเมลตามียท่นี้ก็รีนี่ค่อยนี้ก็มีกระโดด้วด้ตาโลดตอกเนอเลือดตาดูอัมเมซาก็ชูท่อเวด้าดูดูมือดอปวจีตาดเอผ้าก็เฮค้อของเวด้เลยอยู่โกที่สากระโดดนี่อ๋อเอาเว้นี้ม่ไวดา ไทพีบีเอสนออเวกวยลอคาบดาแพอปุกุยลุยนาริเปเลเยนาริแพอปุกุยตะนียายนี่อออเวนีดะเมวะดานอคีอีอปูอนาติทาอตาเฮปาพลาบากาดอกะรีนีโกตกะปาตะอุศานี่ลอตะมีกีตะลางีนอตะมีกีตะลางีลุยกอเปลอลอเปียวฟือจีปูบาสัตนากีดอ ဘိဟိခိပါတိအသုဝေတိတပ္ပာဘိဟိခိပါတိကရိနီတပ္ပာလောအသုဝေတိတပ္ပာကမ္မာတိမုဒါဘာမနုကိုတန်နေတာလောဒီဝတ်မှုဝတ်ပါတိလောကရိနီပေခဝေဒအဟောသတ္တောနီတပ္ပတနောနိပါသေနကြီးပေမိဘဘာဂုခိတီတောဒပကဆေးဖခဝေဒပုသမူဖိဘောဒီတပ္ပာသမုဏိပပရူလဘာမနုကိုတန်လာပမင်းခောစဟ ก็เม่สะดวกดว่เลาะอริันี่ปว่อเละอนุ่อานนี่นี้ตาบ้าดูบ้าฉีเกเทอดดวยละรอคุตาดอนีปรสาสมุตเพลิดเพลินแล้วเลบปจิบุนี่ปนกอเคาร์ตุเวสิทิ์ตุ้มาฮัจเคมีทีประกาศฮัจเคชูปาเจตบ้านนอมี นอยูเตเวดาการแก้เคส10ปีย si ังไม่สายตามหลักการนี้อันนี้จะชี้มานี่ตะเสคขิริบอโหสิตะตอนตักขวยตะยาอุดอดุรีเลกริณีถึงที่ที่จะพากัมมกะกะดาธิประโยชน์ที่ที่จะพาเนี่ยอ๋ออโหสิตะตอนเนี่ยเวไม่มีเวดาตนัญญาอีกสักรอบเราบ่มีบักกว้างทางที่ต้องรัสเซียอยู่ลอกี้หรอนอกอคิบินี่มีกอลอตุปาสตะนะกิจดอเมกอคิบิ ตูปาซาตนาคิโดตูปุดอนอะเวดาดปอเกเตติมาเลอะซูอซาเลตาโดซูโดซาตะกูบานอดิญ่าตาลูปิยอเรอะโซเคเลมาติมาวาปาเกลูเทเลปาซารีเวดานอปาซารีเวดามูเตนิฮิตาโดนอปิโยโกติเมเกโรกีกุลดูเมเกโรกีโคเซพูนอลาอะเมปิโยเปอร์ตาลบานีเยชูโมลาโกคีบิเนตะปารีโยมา le rio nakid de kieroba no le bal le malemaka doba pa mi koda le pwa wei ni me ba chot wet tu mo sorola e a toti pai ta pa yu kho lo a kho da ni perrio ta si ba ten yo lu lu ji jan ni ni lo no le grid of the true the russia won in ha rio pa bu ba ga ta na ko no okay a we need the media ta na ya ba ko ta kha ko le hi ni le thai pbs no ni lo pa pla ti nya chu ba te te lo ta lu